สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กันใน Ragnarok Server Classic นะครับใน พี ซี นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน map แผนที่ บาบิลันนะครับ บาบิลันชั้นที่สี่นะครับ ซึ่งผมก็จะมา แนะนำนะ แนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่ แล้วก็สิ่งที่ควรจะมีนะครับ ถ้าเรามาฟาร์มใน map นี้นะครับ ก็คืออันดับแรกนะเครื่องป้องกันนะครับ เครื่องป้องกันที่เราควรจะมีเลยนะครับ ก็คือเสื้อเกราะนะครับ ชุดเกราะที่ใส่การ์ด Swordfish นะครับ หรือปลาดาบนะครับ เนี่ย คุณสมบัติของการ์ดนะครับ ก็คือการ์ดปลาดาบนะฮะ มันจะช่วยเปลี่ยนให้ชุดเกราะของเรานะครับ เป็นธาตุน้ำนะครับ ก็คือป้องกันธาตุน้ำนั่นเอง ซึ่ง monster ส่วนใหญ่ใน map บาบิลันเนี่ย มันจะเป็นธาตุน้ำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราประหยัดยาได้มากเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีชุดเกราะ ชุดเกราะกันน้ำเนี่ย บอกเลยว่าจุกครับ โดน skill ของไอตัว Swordfish เข้าไปนี่จุกนะครับ บอกเลย โดนแรงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับว่า ระหว่างใส่ชุดเกราะกับไม่ใส่ชุดเกราะเราจะโดน skill เท่าไหร่นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งหาก่อนนะ วิ่งหาตัวปลาดาบก่อน อยู่ไหนนะ หายากเหลือเกิน นี่นี่เจอแล้ว นี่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 ใช้แล้ว เห็นไหมฮะ damage ลดแค่นี้เองนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ชุดเกราะ อันนี้ผมถอดชุดเกราะแล้วนะ ดูดูครับดูครับดูครับ <laughs> เห็นไหมฮะ เห็นความต่างไหมครับ โอเค เดี๋ยว วิ่งหนีก่อน เดี๋ยว ถ้าเราใส่ชุดเกราะนี้ลดนิดเดียวเองนะฮะ แต่ถ้า เราไม่มีชุดเกราะกันน้ำเนี่ยบอกเลยว่าจุกนะครับ ดูเกือบหมดหลอดนะฮะเลือดผม อย่างที่สองเลยนะครับ ถ้าอยากฟาร์มสบายนะครับ ก็คืออาวุธธาตุลมนะครับ หาอาวุธธาตุลมมาหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะ ที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็นเคมอธาตุลมนะครับ เนี่ย ธาตุลมจะชนะธาตุน้ำนะครับ ซึ่งถ้าใครมีอาวุธธาตุลมนะ มีงบหน่อยก็จัดมานะครับทำให้ฟาร์มที่อยู่ที่บาบิลันเนี่ยสบายเลยนะครับ แล้วก็ ชุดเกราะน้ำนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะ เนี่ยดูตอนใส่ใส่ชุดเกราะนะ เนี่ยรับรับ damage แค่นี้เองนะครับ เห็นไหมความต่างมันเห็นเห็นอยู่แล้วนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้นะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ